มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้เทคนิคต่างๆทางด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์หรือการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเพื่อให้สินค้าของเด็ดของดีที่ดีมากๆอยู่แล้วในจังหวัดนนทบุรีของเรานะครับได้เป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ต้องการของการตลาดเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่ชีวิตวิถีใหม่ กิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดนะคะ 2565 ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน
บุรีที่รวบรวมไว้ในงานครั้งนี้มากกว่า 40 บูธจาก 40 ของดีนนทบุรีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญครับขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมจะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ชีวิตวิถีใหม่นะครับกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดภายใต้ชื่องาน OTOP NONTHABURI New Beginnings ก้าวสู่วิถีชีวิตใหม่ไปด้วยกันครั้งนี้
ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงที่นะคะส่งเสริมงานโอท็อปของจังหวัดนนทบุรีในครั้ง
ปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ สู่วิถีใหม่ กิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาด
ให้เพิ่มช่องทางการตลาดได้มากขึ้น รวมถึงการต่อยอดสินค้าต่างๆนะครับ ซึ่ง จากที่ผ่านมาเราได้ประสบปัญหาโควิดมาตลอด 2 ปี นะครับ แล้วก็ทำให้สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราต่างๆนั้น ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการที่จะส่งถึงมือการโอท็อปนะครับ ผู้ประกอบการ ในพื้นที่จังหวัดนนท์นั้นได้มีช่องทางการตลาดเลื่อนกันมานะครับ ถึงแม้ว่าผมเพิ่งมา รับราชการนะครับ ในตำแหน่งผู้ว่านะครับ แต่ก็ทราบดีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะขับเคลื่อน จังหวัดนนทบุรีของเรานั้นนะครับ อันแรกเลยที่ผมได้ตั้งไว้ว่านนทบุรี 5D นั้นดีแรกเนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจดี นะฮะ
พัฒนาการจังหวัดนนทบุรีครับ ซึ่งทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปพร้อม
3
3 2 1
2 1ค่ะกราบขอบพระคุณท่านรัก
วันนี้งานนี้ confirm ครับว่าเป็นสุดยอดเพราะว่าเรามีทั้งพ่อเมืองนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน แขกผู้มีเกียรตินะครับคุณลูกค้าที่เดินอยู่ภายใน วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับกับงาน OTOP นนทแปรรูปนะครับสินค้า
ค่ะ
GI
ค่ะ
สินค้า OTOP SME ที่มี
ค่ะ
อาหารคุณไปลองหรือยัง
ยังเลยค่ะ พี่บอลเล็งร้านไหนไว้บ้าง
ปาท่องโก๋โอ้โหวันนี้ยกทัพมาที่นี่เพื่อให้ทุกท่านได้อุดหนุนของดีของเด็ดของนนทบุรี
ค่ะ กิจกรรมพิเศษอีกด้วยค่ะพี่บอล
อันนี้น่าสน
ค่ะ ซึ่งมีทั้งกิจกรรมวัฒนธรรมนะคะ เป็นศิลปินจากน้องๆ โรงเรียนต่างๆ ในมีดีเพียงแค่สินค้าโอท็อปแต่ว่าเราก็ยังมีทั้งน้อง
พบกับคุณแพรวจีรวรรณครับ
14 พฤศจิกายนนะคะ พบกับคุณเบนซ์ AF ค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าทุกท่านที่มาเยี่ยมชมงานในครั้ง
ครับเพราะฉะนั้นในช่วงสุดท้ายนี้นะครับในขณะนี้ท่านประธานในพิธีครับทุกท่านนะครับที่เห็นถึงความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้นั่นคือโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ชีวิตวิถีใหม่กับกิจกรรมส่งเสริมที่นี่เข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ไปด้วยกันซึ่งจัดโดย
ขอบคุณครับ ไม่แล้วน้ำจิ้มนี้เราสูตรไหนสูตรทำเอง
ของหนองคายมา300-400นี่ถูกกว่า
ขอกล้องนี้บ้างนะครับ